ค่ะวันนี้มาพบกับช่อง PPiw Channel นะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านมาวาคาเฟ่ค่ะ ร้านจะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารนะคะ เปิดตอนเก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ เดี๋ยวเราไปรีวิวอาหารกันเลยค่ะ ไปตามมา นี่นะคะเมนูที่เราสั่ง อันนี้อะไรนะตากล้อง
อันนี้สเต็กไก่
นั่นนะ
อันนี้เอ่อ คั่วกลิ้งหมู
อันนี้อะไร
อันนี้เค้กบราวนี่ แล้วก็มีน้ำสองแก้ว
ชาเขียวกับนมสดนะคะ งั้นเรามาเริ่มชิมบราวนี่คุกกี้ก่อนนะคะ
เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยมากๆเลย อร่อยมาก
ชอบปะ
ชอบ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะตากล้อง
อันนี้เหรอ นี้สี่สิบบาท
เรามาชิมน้ำกันนะ
ระวังน้ำติดคอนะ
น้ำมันนี้ก็อร่อย นมสด
ดูด ดูดเยอะๆดิ แล้วถือ ถือไว้ทำไมน่ะ
<laughs> มันติดมืออ่ะ เออ แล้วก็มาชิมชาเขียวของตากล้องนะแอบของเขากินกัน โอ๊ย แกะไม่ได้อะทุกคน อืม อร่อยอะ มาหั่นกันเลยดีกว่า
อร่อยไหม
อืม หกอ่ะ
ซุ่มซ่ามเหมือนเดิม
อร่อยต้องยกนิ้ว
เป็นไงมั่ง
อะไรต้องยกนิ้ว
ยกกี่นิ้วอ่ะ
เยอะๆเลย แต่ว่าเรากินคั่วกลิ้งไม่เป็นน่ะ เราต้องให้ตากล้องกิน ตากล้องเขาไม่ให้เห็นหน้าทุกคน เขาเขินกล้องอิ อิ อร่อยไหมตากล้อง
อร่อยครับ
ลองกินบราวนี่
เหมาะกับ คั่วกลิ้งเข้มข้นมาก
บราวนี่บราวนี่ด้วย หิวแหละ ดูออก
ขออีกคำหนึ่งก่อน
อร่อยไหม เข้มข้นปะ ช็อกโกแลตเข้มข้นมากเลยอะ
เนื้อเหนียวนุ่มเข้มข้นมาก ข้างบนกับข้างล่างตัดกันพอดี
ตอนนี้เราก็กินเสร็จกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน จะไปถ่ายรูปเล่นกัน วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย